สวัสดีค่ะ มีรถครอบครัวสภาพไปสวยกว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะเป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ Toyota wish 2.0Q Limited มูนรูฟไฟฟ้าเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2005 ค่ะ ราคาเดี๋ยวแอมจะลงไว้ด้านล่างนะคะ คันนี้เริ่มต้นนะคะ ออกรถใช้เงินอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ผ่อนเดือนละ 6-7,000 บาทนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นรถครอบครัวที่ขับดีกว้างขวางนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ Toyota wish 2.0Q Limited Gear Auto มูนรูฟไฟฟ้าคันนี้ปี 2005 ค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Airbag ABS แอร์ดิจิตอลนะคะ กล้องส่องถอย เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ เบาะ 3 แถวกว้างนั่งสบายสุดๆเลยนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะคันนี้ ติดเครื่องเสียงด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเป็นรถครอบครัวกว้างขวางนั่งสบายจุคนได้เยอะนะนั่งได้ 7-8 คนนะคะแอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมแล้วนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ สภาพดีค่ะ น่าใช้ค่ะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์หลังด้วยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะ ดาวเริ่มต้นนะคะที่ 20,000 บาท ส่งเดือนละ 6-7,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้แอร์แบ็กคู่นะคะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ค่ะ 16 วาล์วเบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ